ห้า อาหารฟื้นฟูไตบำรุงไตชะลอไตเสื่อมมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับห้าอาหารนะครับที่จะช่วยนะครับผู้ป่วยโรคไตนะครับชะลอไตเสื่อมไม่ให้ค่าไตแย่ลงไปมากกว่าเดิมนะครับหรือบางคนถ้าเกิดคุมอาหารดีๆเหมือนที่ผมจะพูดในห้าอาหารวันนี้นะครับกินเป็นประจำนะครับก็ทำให้ค่าไตนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ ของท่านนะครับมีปริมาณที่สูงขึ้นกว่าเดิมครับแล้วห้าอาหารที่ช่วยฟื้นฟูไตชะลอไตเสื่อมมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไข่ขาวไข่ขาวนะครับจัดเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนนะครับหาซื้อได้ง่ายนะครับและข้อดีของไข่ขาวก็คือเขามีปริมาณของเสียที่น้อยนะครับกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆนะครับและผู้ป่วยโรคไตนะครับจำเป็นต้องเลือกโปรตีนชนิดดีนะครับที่รับประทานเป็นประจำทุกๆวันนะครับและไข่ขาวนะครับจัดเป็นโปรตีนที่ดีนะครับเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับของเสียน้อยนะครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตแนะนำให้รับประทานไข่ขาวเป็นประจำทุกวันนะครับแบบนี้ก็จะช่วยยืดอายุไตชะลอไตเสื่อมได้ครับ สอง เนื้อปลาเนื้อปลานะครับจัดเป็นโปรตีนนะครับที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับมีปริมาณของเสียที่น้อยนะครับสามารถรับประทานได้ทุกๆวันเลยนะครับเนื้อปลานะครับแนะนำให้รับประทานเนื้อปลาน้ำจืดนะครับก็จะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตมากนะครับและแนะนำให้เป็นปลาสดนะครับแบบนี้ก็จะมีของเสียน้อยนะครับอย่าไปซื้อปลาที่แช่ฟรีซนะครับหรือปลาที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วนะครับปลาที่แช่ฟรีซหรือปลาที่ผ่านการแปรรูปมานะครับเขาจะมีปริมาณโซเดียมนะครับที่สูงนะครับกว่าเนื้อปลาสดนั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตอยากรับประทานเนื้อปลานะครับให้รับประทานเนื้อปลาน้ำจืดนะครับและกินเป็นปลาสดเท่านั้นก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมได้ครับ สาม ผักกาดขาวผักกาดขาวจัดเป็นผักที่มีปริมาณโพแทสเซียมต่ำนะครับเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตสามารถรับประทานได้ทุกวันนะครับจะช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมครับ สี่ กะหล่ำปีกะหล่ำปีนะครับจัดเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะครับเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะสามารถรับประทานได้ทุกวันนะครับก็จะช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมนะครับ ห้า ควรเลือกผลไม้ที่มีปริมาณโพแทสเซียมต่ำๆรับประทานนะครับจะช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมนะครับผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำได้แก่อะไรครับแอปเปิ้ลองุ่นแตงโมชมพู่สาลี่นะครับแบบนี้กินทุกวันได้เลยแต่ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรรับประทานนะครับได้แก่พวกกล้วยทุกชนิดมะพร้าวทุเรียนขนุนนะครับ ผลไม้เหล่านี้นะครับมีปริมาณโพแทสเซียมสูงผู้ป่วยโรคไตควรจะต้องหลีกเลี่ยงครับและนี่ก็คือทั้งหมดห้าอาหารนะครับที่ผู้ป่วยโรคไตนะครับควรจะกินเป็นประจำทุกวันนะครับจะช่วยฟื้นฟูไตยืดอายุไตชะลอไตเสื่อมได้นั่นเองครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ แอท เจลแปดสิบแปด ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ แอท เจลแปดสิบแปด นะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับท่านใดนะครับสนใจสามารถพิมพ์สั่งซื้อหนังสือกินดีไตดีอายุยืนนะครับหรือบางคนอยากได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับทางเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้กับทุกท่านอยู่ด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเจลแปดสิบแปดด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ